ข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่า น้องสตางค์เลือกจำนวนออกมา 5 จำนวนซึ่งไม่ซ้ำกันจากจำนวนนับตั้งแต่ 22 ถึง 99 โดยจำนวนที่มากที่สุดใน 5 จำนวนนั้นนะคะ มีผลบวก มีค่ามากกว่าผลบวกของ 4 จำนวนที่เหลือ โอเค แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยขอกำหนดตัวเลขก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ จำนวน 5 จำนวนเนี่ยให้มีค่าเป็น ตรงนี้ เป็น A B C D นะคะ A B C D E B C D แล้วก็ให้ A มีค่ามากที่สุดละกันนะคะ เรียงแบบนี้ โอเค แล้วก็จากนั้นนะคะ จำนวนที่มากที่สุดเนี่ยมากกว่าผลบวกของ 4 จำนวนที่เหลือ ก็จะได้เป็น ตรงนี้นะคะก็คือA เนี่ยจะมากกว่า A จะมากกว่า B บวก C บวก D บวก E นะคะ โอเค และค่าเฉลี่ยของจำนวนทั้ง 5 นะคะ เป็นจำนวนคู่ โอเค แล้วก็จะได้ว่าค่าเฉลี่ยนะคะก็คือ A บวก B บวก C บวก D บวก E นะคะ ก็จะส่วนใน 5 เพราะมี 5 จำนวนนะคะ จะมีค่าเป็น จำนวนคู่นั่นเองนะคะจำนวนคู่ซึ่งจะหารด้วย 2 ลงตัวเนาะ โอเคจำนวนคู่ เขาให้เราหาว่าจำนวนที่มีค่ามากที่สุดใน 5 จำนวนนี้เนี่ยคือจำนวนใด ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมากำหนดกันก่อน ถ้าให้ B C D E นะคะ มีค่าอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยก็คือ เป็น 22 23 24 25 ก็แล้วกันนะคะ 22 บวก 23 บวก 24 บวก 25 ตรงนี้เนี่ยจะรวมกันได้เป็น 94 นั่นเองนะคะ 94 นะคะ เราก็จะได้ว่า A เนี่ยน้อยกว่า 94 เอ้ย A มากกว่า 94 นะคะตรงนี้เนี่ย A มากกว่า 94 เพราะฉะนั้น A เนี่ยก็จะสามารถเป็นได้ตั้งแต่ 95 96 97 98 แล้วก็ 99 นะคะ เพราะเขาบอกว่าถึง 99 เท่านั้นนะคะ เป็น 100 ไม่ได้ มากกว่า 99 เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็เป็นจำนวนนับด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพิจารณาแต่ละจำนวนเลยก็คือถ้าเป็น 90 ถ้าให้ A เป็น 95 นะคะ A เป็น 95 เดี๋ยวตรงนี้นะเราจะไปเขียน อีกแผ่นหนึ่งนะคะ โอเค ก็จะได้ดังนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย เราก็จะได้สมการนี้นะคะ เราก็จะแปลงมาอีก ก็จะได้เป็น A A บวก กับ 94 นะคะ เพราะเรารู้แล้วว่า b บวก c บวก d บวก e เนี่ยเท่ากับ 94 ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็น a บวกกับ 94 ส่วนด้วย 5 นะคะ จะต้องเป็นจำนวนคู่เท่ากับจำนวนคู่นะคะ โอเค ดังนั้นถ้าเราแทนค่าให้ a เป็น 95 เท่ากับ 95 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าเป็น 95 บวกกับ 94 นะคะ แล้วก็หารด้วย 5 เนี่ย ตรงนี้แน่นอนนะคะ สังเกตเลขเนี่ย ก็คือบวกกันตรงนี้นะคะ จะได้เป็น 189 189 ส่วนด้วย 5 เนี่ย จะไม่ลงตัวนะคะ ส่วนด้วย 5 ก็คือไม่ลงนะคะ ก็จะตัดไปเลย 95 เนี่ยตัดไปเลยนะคะ โอเค ต่อไปไปดู 96 กันต่อ 96 นะคะ ก็คือ a เท่ากับ 96 แล้วก็ 96 บวกกับ 94 นะคะ ส่วนด้วย 5 จะได้เป็น 190 ส่วนด้วย 5 190 ส่วนด้วย 5 ซึ่งจะได้ค่าเป็น 38 ลงตัวพอดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นจำนวนคู่ด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยได้แล้วนะคะ สังเกตเห็นว่าถ้าตรงนี้เนี่ย ถ้า a เป็นเลขคี่เนี่ย จะหารไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้นเราก็จะตัด 97 99 ไปเลย แล้วลอง 98 นะคะ เผื่อจะได้ โอเค ก็ถ้าเป็น 98 ตรงนี้ก็จะได้เป็น 98 บวก 94 ส่วนด้วย 5 ส่วนด้วย 5 อันนี้เนี่ยสังเกตว่าจะไม่ลงเนาะ ส่วนด้วย 5 อ่ะ ตรงนี้เนี่ยจะได้เป็น 192 นั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนด้วย 5 เนี่ยมันจะไม่ลงนะคะ ไม่ลงเลย โอเค ดังนั้นนะคะจำนวนที่ถูกต้องเนี่ยก็คือมีจำนวนเดียวแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้า a เป็น 96 นะคะ โอเค เขาให้เราหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุดใน 5 จำนวนนี้ ข้อนี้ก็จะตอบ 96 นั่นเองค่ะ โอเค